ตอนนี้เรากำลังสื่อออกไปให้ สังคม ชาวพุทธ ได้รับฟังว่า ตรงนี้แหละ นะมีการถอดรหัสลับพุทธะกัน ถอดรหัสลับพุทธะก็คือว่า ภาษากายภาษาใจทำไมพระพุทธเจ้าถึงทำมืออย่างนี้ เนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าถึงทำมืออย่างนี้ นี่คือพระพุทธเจ้าเจตนาจะสื่อภาษากายมาให้กับคนรุ่นหลัง ชาวพุทธ ทั่วโลกรุ่นหลังเนี่ย ได้รู้ว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าสื่อตรงนี้มานะ นี่คือภาษากายนะ ถ้าใครตีประเด็นภาษากายพระพุทธเจ้าออกก็นั่นแหละทางหลุดพ้นอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าใครตีประเด็นตรงนี้ออกคราวนี้หลวงปู่ธรรมทโล มาตีประเด็นตรงนี้แตกว่าอ๋อ นี่พระพุทธเจ้าทำมืออย่างนี้ก็คือเอาวิญญาณมารับรู้ผัสสะ ทางกายเนี่ยเอานิ้วแตะกันเนี่ย ก็คือเกิดกายวิญญาณ วิญญาณมารับรู้ มารับรู้ทางอายตนะทั้งหกนี่แหละ อ๋อนี่ก็พอเราแตะปั๊บเราก็รู้แล้วอ๋อนี่เกิดกายวิญญาณขึ้นนี่ หลวงปู่ก็เอามาทำอย่างนี้ มาทำอย่างนี้อันเดียวกันตรงกันตรงกัน พระพุทธเจ้าทำมืออย่างนี้หลวงปู่ทำมืออย่างนี้ อันเดียวกันเลยใช่ไหมฉะนั้นหลวงปู่เป็นการถอดรหัสลับมา ถือว่าโอ้ทำตรงนี้แหละมันเป็นทางลัดสั้น ลัดสั้นเป็นทางมรรคผลนิพพานเป็นแก่นพระพุทธศาสนาเลย นะพระพุทธเจ้าฝากเอาไว้เลยเนี่ยว่าสรุปรวมแล้วอยู่ตรงนี้เองแค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งแตะกันนี่แหละ นะก็คือกายวิญญาณนี่แหละเอาวิญญาณมารับรู้ทางอายตนะทั้งหกเนี่ยถ้าใครทำตรงนี้แหละ มรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมฉะนั้นหลวงปู่ ก็ถอดรหัสลับมาจากพระพุทธเจ้าหลวงปู่พิสูจน์มาแล้ว มั่นใจแล้วก็มาสื่อต่อลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะไปหมดใช่ไหมมาถึงหลวง อาตมาผู้พูดก็มาพิสูจน์มาแล้วนะพิสูจน์มาแล้ว เป็นลูกศิษย์ท่านมา40กว่าปีแล้ว41ปีปีนี้แล้วก็เลย มายืนยันเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วเราเห็นผล เป็นทางสายเอกทางลัดสั้นสายตรงเราก็มั่นใจเรามั่นใจแล้วก็มาตอบแทนบุญคุณตอบแทนบุญคุณ พระพุทธเจ้าตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ธรรมทโลนะก็คือว่าเรามานั่งตรงนี้แล้วก็เอาของดีมาขวาง ของดีไม่อยากจะที่ว่า ไม่มีใครรู้ นี่ถ้าไม่มาเปิดเผยนี่ไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ยว่าทำไมพระพุทธเจ้าทำมืออย่างเงี้ยนี่แสดงว่ามันเป็นของดี ของดีเลยว่าเนี่ยถ้าใครปฏิบัติตรงนี้ได้ก็ถือก็ว่าได้นั่นแหละใครปฏิบัติได้ก็คือถือว่าตรงนี้เราเป็นทางลัดสั้น ทางลัดสั้นสายตรงสายเอกใช่ไหมฉะนั้นขอให้ทุกคนนะ ฉงนใจแล้วก็มาร่วมกันพิสูจน์ มาร่วมกันพิสูจน์ว่า ทางเขาผู้คำนี่ ได้มาถอดรหัสลับพุทธะ หรือว่า ตอนนี้มาบอกให้สังคมชาวพุทธในประเทศไทยชาวพุทธทั่วโลกได้รับทราบว่าตรงนี้มาฟังตรงนี้หน่อยนะ ใครที่ ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าทำมืออย่างนี้ก็ มา ให้ชาวพุทธทั่วโลกได้รับทราบ ว่า เขาผู้คำเรานะมาถอดรหัสลับพุทธะ คือพระพุทธเจ้าทำมืออย่างนี้ นี่คือกุญแจสำคัญ กุญแจที่ว่าจะเดินทางสู่มรรคผล ถึงพระอรหันต์เลย ตรงนี้แหละขอ ให้ชาวพุทธ มั่นใจตรงนี้แล้วก็มาพิสูจน์พระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เชื่อแต่ให้มาพิสูจน์กัน แล้วก็เขาผู้คำก็ดีแล้วก็คณะลูกศิษย์ ในเครือ หลวงปู่ธรรมทโลก็ ไปได้นะใครใกล้ที่ไหนก็ไปทางนั้นนะใครอยู่ทางภาคเหนือก็ไปที่จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรเลยนะหลวง วัดเชตวันสำนักสงฆ์เชตวันนะหลวงพ่อสมศักดิ์สันตมโน ท่านตรงนี้ถือว่า ใครอยู่ทางภาคเหนือก็ไปวัดเชตวันจังหวัดพิจิตรอยู่ใกล้ใกล้ทางนู้นไปทางโน้นมาทางภาคกลางมาทางกรุงเทพมาทางภาคกลางนี่มาอยู่ตรงนี้มาทางจังหวัดสุพรรณนี่อยู่ในเมืองตำบลดอนมะสัง วัดไซงาม ธรรมทารามนะหลวงปู่ธรรมทโลนั่นก็ศูนย์ใหญ่ก็ไปเลยไปที่ศูนย์ยังมีลูกศิษย์อยู่หลวงปู่ไม่อยู่แล้วหลวงปู่มรณภาพแล้ว นะก็มีลูกศิษย์อยู่ก็ไป มีลูกศิษย์สอนอยู่ ใครใกล้ทางไหนไปทางนั้นหรือใครจะมาทางนี้มาที่เขาผู้คำ อยู่ที่ด่านช้างเนี่ย นะ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศป่าๆธรรมชาติแบบป่าๆมีป่าต้นไม้เต็มไปหมด นะแล้วก็มีอาคารที่พักมีธรรมชาติที่ป่าๆหน่อยนะใครจะมาทางนี้ก็มานะมาแล้วถือว่าทางนี้ถอดรหัสลับ พุทธะก็คืออาจจะมีพิเศษหน่อยทางนี้อาจจะมีพิเศษลูกศิษย์ทางด่านช้างนี่หลวงพ่อประสงค์นี่พิเศษหน่อย เพราะว่า เป็นผู้ คิดบวกก็เลยเสริมหน่อยเสริมกายวิญญาณให้มันทำให้สติเป็นมหาสติได้เร็วขึ้นนะแต่จริงๆแล้วแค่กายวิญญาณอย่างเดียวก็พอแล้ว สามารถเข้ามรรคผลได้อยู่แล้ว แต่ผู้พูด เสริมเหมือนกับว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะวิ่งได้100 กิโลเมตรเนี่ย อาตมาก็ติด